สาม เหตุผลที่คุณต้องมาเลือกรถในงานมอเตอร์โชว์ หนึ่ง คุณจะได้เปรียบเทียบรถยนต์ได้หลากหลายแบรนด์ พร้อมรับข้อเสนอสุดประทับใจ สอง คุณจะได้เลือกรถยนต์ดีๆสักคันแบบไม่กดดัน สาม คุณจะได้พบกับเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่ตอบโจทย์ในชีวิตประจำวัน พบกันที่งาน Bangkok International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบสอง ตามมาตรฐานการชมงานในแบบวิถีชีวิตใหม่ใจเป็นสุข ยี่สิบสี่ มีนาคมถึง สี่ เมษายนนี้ ณ Challenger Impact เมืองทองธานี
นางสาวพิม อัศวเหม ผัดหอยทอดกระทะยักษ์ แจกจ่ายให้กับผู้พิการ ที่สำนักงานสมาคมคนพิการจังหวัดสมุทรปราการ ตำบลบางกระสอบ อำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ นางสาวพิม อัศวเหม สมาชิกสภาอบจสมุทรปราการ เดินทางมาให้กำลังใจคนพิการ ภายในงานประชุมใหญ่สามัญประจำปี สองห้าหกสาม ครั้งที่ สี่สิบ สมาคมคนพิการจังหวัดสมุทรปราการ พร้อมทั้งลงมือผัดหอยทอดกระทะยักษ์บริเวณซุ้มร้านหอยทอดตะเปียกหนวด ก่อนนำไปแจกจ่ายให้กับคนพิการที่มาร่วมงานประชุมได้รับประทานกันด้วยความอร่อยโดยขอเป็นส่วนหนึ่งในการส่งมอบกำลังใจให้กับคนพิการจังหวัดสมุทรปราการ
เยี่ยมด้วยเยี่ยมด้วย เยี่ยม
ทีมข่าว AEC ทีวี Channel รายงาน
Audio Jungle.